ไอ้ประเมินตัวเองไว้ แต่คอไม่ดีเลยเว้ยจีคอไม่ดีเลยเว้ย รู้สึกหัวใจไปกระชุ่มกระชวย
โอ้สวัสดีครับคุณอาติ
<laughs> สวัสดีครับ ถึงวันนี้แล้วสินะ
โอ้ยังไงบ้างครับเนี่ย
ตอนเขาแห่หน้ากันนะหัวใจผมสั่นดึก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 อ่ะ
อ๋อ
ผมนั่งอ่านสามก๊กรอเลยอ่ะ
หน้าสามก๊กเลยเหรอครับเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับรับทุกอย่างครับ
ไปดูขอรับใจก่อน
ทุกอย่างก็มีการกระทำของตัวเองครับ ไปเครียดครับอย่าไปเครียดอ่ะ
ผมถอดหมวกถอดแว่นละผมเตรียมรับชะตากรรมละ
deadline ของเขา deadline เขาไง
ใครอาตีเหรอ ฮะ
ว้าย
อาตีเหรอหรือใคร
ครับลงวันนี้วันเสาร์แล้วครับ
อืม โอเคโอเคไปเข้าไป
ว้าย
ไอ้ลูกกูแป๊บนึงเอาลูกกอก
บอสของเราเนี่ยเหรอครับ
แล้วชาแนลไปนั่งพับเพียบอะไรตรงนั้นอะ
รู้ซะด้วยผมนั่งบนโต๊ะใคร
โต๊ะผม โต๊ะโต๊ะพี่นิกอยู่ข้างใน
ใช่ อันนั้นคือย้ายแล้ว ชื่อห้องชื่อว่าห้องอะไรอะ
ห้องโจนาธานบรรดา
อาจุ๊บ
โจนาธานเดวิชั่น
ว้าย
เอ้ย
ทำไมวันนี้มันดูแปลกๆวะ โอ้ยใส่แว่นเก็บทรงหน่อยแล้วกัน
ต้องพกอยู่ไหนตำรวจทุกครั้งอยู่นะเต็มถังเลย นะ ฮะ แค่ติ่งหนาวเนี่ยมีน้ำท่อมอยู่ วันนี้ว่าจะไม่นอนเย็นนะแม่งก็เผลอนอนให้เสียงเบาๆ ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าเออได้ยินแล้ว
ลุงบัว
แกน่าจะเปลี่ยน
เป็นชุดเป็นชุด
ไปเปลี่ยนชุด
บัวอยู่ไหนลุงบัว
แต่งตัวอยู่แป๊บนึง
ไอชออยู่ไหมชอ
ว้ายมาครบเลย
ห้องผบเลย
คุยหน้าห้องแป๊บนึงพี่
เอ้ย อยู่นิ่งไว้หัวใจอยู่นิ่งๆไว้อย่าเพิ่งตกตาตุ่มเว้ย
เท่เท่ไปหรือเปล่า
ธรรมดา
ธรรมดาด้วยนะ เราใช้ติดโลยโจรแล้วนะคุณนิก
ฮะไม่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่เกี่ยวกับสีโจรเลย
โอ้โห โอเคครับยอมยอมยอม
อันนี้ครับกินน้ำมันกันเหรอวะพี่
ฮะ
เห็นใหม่
เห็นเขาดูดน้ำมันแล้วไอ้เหี้ย
กระดกน้ำมันอะ
โอ้ยไอ้พวก
มันไม่พอไง
โธ่ไอ้พวกกลมกลมแบนนี่กระจอกนี่สิบลิตร
ร้อย แดกจะถามหมอ
แต่แรกละ
กลมแบนมันแค่กี่มิลลิลิตรเองนี่ถังถังนี้สิบลิตร
แดกไงก็ฝาฝาฝาถังอยู่ด้านนึง
ไอพี่พี่มัน
เจาะรูไว้เจาะรูไว้เจาะรูไว้ทำนั้น
โอเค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 
เราไม่เคยกินเลย
เผื่อคนปกติเขาไม่กินกันหรอก
ใครเขาจะแดกน้ำมันไอ้เหี้ยคิดได้ไงเนี่ย
แต่งตัวนี้ทุกวันก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ปะเอาเอาเลยไหมล่ะ
เปลี่ยนเสื้อ ไปได้ตัวเดียวแม่งเสียมือแล้ว
ใช่ก็นั่นแหละวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเดิมครับเครื่องแบบ
โอ้กูเพิ่งเห็นที่เสื้อนั้นเนี่ย เขาว่าชันแนว
เพิ่งเห็นเหรอ
เออว่า ถึงว่าใส่
โอ้ยครบเลย
ไปถามไอ้นุ้ยมาเมื่อวาน
โอ้ย
จำเลขไว้
เฮียหัวมันจะปวด
เห็นไม่ใส่ไง
โอ้ถือเลยว้าย
นี่ลุงมานี่ไง
ไม่มีผมจำกูไม่ได้
โอ้ ถอดหมวกดิเอาถอดหมวกดิอันนี้ไม่เท่ใส่หมวกไม่เท่ถอดหมวก
ไอ้เหี้ยอย่าแกล้งกูสัตว์
เชื่อผมถอดหมวก
ลุงเขาลุงเขายิ่งเครียดอยู่ตอนอยู่ในห้องเองเครียดหนักมาก ไม่ชินว่ะ
เหี้ยกู
ตอนนี้ตอนนี้ใจผมสั่นแบบดึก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 แล้ว
โอเคเดี๋ยวดีมากน่ารักที่สุด
ถึงเวลาแล้วครับ เราสนุกพอแล้วมาทำงานทำการกันเถอะ
ยืนมายืนใกล้ๆ
อาติอาติเดินเดินมากลางวงเลยครับมากลางวงเลย
อ่ะถึงวันประเมินของตีละวันเสาร์นี้ คนอื่นก่อน เดี๋ยวพี่ที่หลัง
เฮ้ย
โอเค
ครับ
งั้นเปิดที่ชอนะ
ลุงลองลุงลอง
คืออาตินะครับจากที่ได้ทำแบบว่า ได้นั่งรถไปกับชอแล้วก็มีการพูดคุยอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็มองดูภาพรวมการทำงานนะครับมีการพัฒนาครับที่ดีขึ้นครับดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะเลยครับ ครับ
โอ้ยหัวใจตกตาตุ่มแล้วโอ้ย
อ่ะผมผมมองว่าเขาพัฒนาได้ครับ แค่นี้ครับผมมองที่ว่าเขาดีขึ้นแค่นั้นเลย
ลุงก่อนลุงขอที่สอง
อ่ะลุง
อ่ะผมเหรอ
ก็ลุงขอเมื่อกี้ลุงขอต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครพูดใครบอกขอขอต่อ
ลุงละมึงมึงก็พูดลุง
ไอ้เหี้ยของเขา
จากก็ผัวเราเป็นหน้าตาได้ไหม
บอกขอต่อคุณนี้ขอต่อต่อก่อนคุณนิกอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ขาดตอน
เอาคนอื่นก่อน
อ่ะอ่ะขั้นตอนบอสเกิดเลยบอสเลย
ช่วงก่อนที่จะถึงวันเสาร์ตัวเนี้ย ก็ไปเคสกับอาติก็ไม่ได้ไปเยอะแต่ว่าตอนที่พาทำคดีอะเวลาใส่เคสอะเร็วขึ้นนะการคุยคล่องตัวขึ้นเยอะ ส่วนอื่นก็พัฒนาขึ้น
ปฏิสัมพันธ์นะปฏิสัมพันธ์กับคนในกรมอะ
คุยเยอะนะ เห็นหมดเลย คุยพยายามคุยอะ
คุยหมายถึงว่าคุยเล่นคุยอะไรนะไม่ได้หมายถึงการนะ
ใช่ใช่คุยเล่นขึ้นเยอะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่า ยืนยืนรออะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมโอเคไอ้จุ๊บ
อยู่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วตอนเนี้ย
จุ๊บ
ครับปะ
ต่อดิ
อันนี้คุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
ประเมินเนี่ยประเมินน้องเนี่ย
อ่ะเหรอ
ยิงกับสบก
ไม่ก็ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แต่ก็ยังติดช้าๆหลายๆอย่าง
เดี๋ยวต้องแก้ไหมก็บอกน้องไป
ปรับสามแสน
ก็เรื่องการพูดกันคุยนั่นแหละ คุยเล่นอะไรในวงในวาคุยได้ไม่ต้องแบบซีเรียสเรื่องงานอย่างเดียวเวลาเขาคุยเล่นนู่นนี่นั่นก็ถ้าอยากคุยด้วยก็คุยขึ้นมาได้ไม่ได้มีอะไร มันจะได้สนิทกันเร็วๆนั่นแหละ
โจต่อ
ไม่น่าจะมีอะไรพี่เพราะคนอื่นพูดไปหมดแล้ว น่าจะเป็นอย่างเดียวคือ อ่า ปฏิสัมพันธ์ต่อคนในหน่วยงาน
อ่ะลุงเลยเดี๋ยวผมได้พูดต่อ
อืมทีนี้เราจะมาพูดถึงการที่ เราจะเปรียบเทียบ เราไม่ได้เปรียบเทียบนี้คือตั้งแต่แรกที่เข้ามา เราจะเปรียบเทียบตั้งแต่วันที่เราให้โอกาสครั้งสุดท้าย ทีนี้หลังจากวันที่ให้โอกาสครั้งสุดท้ายนั้นอาตีเนี่ยมีการพัฒนาเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆในกรม แล้วก็พัฒนาในเรื่องการทำคดีได้เร็วขึ้น แล้วก็พูดจาฉะฉานในการแจงคดีต่างๆ ทีนี้ลุงเห็นว่ามันดีขึ้นดีขึ้นจริงๆ ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละ
อืมอ่ะโอเคของพี่ก็เหมือนที่คนอื่นบอกก็จากที่ดูคำถามหลายคนก็เห็นดีขึ้นในหลาย ๆ เรื่องติดแค่เรื่องแบบเนี้ยเราดูยังไม่ยังไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคนในกรมเท่าไหร่จะคุยกับแค่คนใกล้ตัวจริง ๆ เช่นในบอสหรือบางคนที่แบบว่าเราไปรับเคสด้วยบ่อยๆอยากให้แบบเออลองแบบคุยดูทุกคนไม่ได้แบบดุไม่ได้หรอกทุกคนคุยได้หมดแหละคุยเล่นคุยอะไรไม่มีงานอะไรทำก็นั่งคุยเล่นอะไรได้ เข้ามาเห็นเขานั่งคุยกันก็เข้ามาคุยกันไม่ต้องแบบไปยืน ฉีกออกตัวเองออกนอกวงอ่ะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นแบบส่วนเกินอ่ะ เข้ามาเลยเข้ามาคุยเข้ามาอะไรเลย ไม่ต้องกลัว ยิ่งเราคุ้นเคยกันมันยิ่งแบบทำงาน
ทำงานง่าย
เออคุยกันง่ายขึ้น ทีเนี้ย ไหนๆก็นั่นแล้วคืออยากให้คงคุณภาพทำงาน
อย่าบอกนะ
อย่าลดลงไปกว่านี้อยากให้ดีขึ้นด้วยซ้ำดีกว่านี้เราไปได้อีกอ่ะ
เหี้ยขนลุกอ่ะ
พี่ก็ยังพูดตรงเลยหน่อยนะวันนี้ไปผ่านไปคือก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสบายตัวนะตีพี่ก็ยังดูเราอยู่นะ อย่าพลาดอย่าอะไรพลาดให้น้อยที่สุดเราเป็นมนุษย์อะเข้าใจแหละมันไม่มีทางหรอกว่า ต้องทำไปร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะพี่เองยังพลาดเลยบางทีอ่ะ
ผมไม่เคย
แต่เราลดความผิดพลาดให้ได้น้อยที่สุดอ่ะอย่าพลาดเรื่องเดิมๆซ้ำๆหรือเรื่องที่แบบไม่ควรพลาดอ่ะแค่นี้ ก็เดี๋ยว หลังจากวันนี้ก็ เราไม่เป็นนักเรียนตำรวจแล้ว
ฮะ
เป็นนายตำรวจเลยแต่ว่าพี่ยังไม่อนุมัติเรื่องรถนะเพราะว่า
<laughs>
คอมของตียังมีปัญหาอยู่กลัวจะขับขับหลุดๆมันจะรถมัน เปล่า ก็เหมือนเดิม
เหี้ย
ทำงานก็ไปกับตำรวจรุ่นพี่กับเพื่อนไปก่อน ตอนนี้รถรถจูนมันเริ่มจะหมดแล้วด้วยมันไม่มีมันเริ่มไม่มีเพิ่มมาด้วยนะตอนเนี้ย
ใจกูตกตะตุ่มอยู่แล้วเนี่ย
มันจะลำบาก
สติกูไปหมดละ
ก็เดี๋ยวหลังจากอะไรเสร็จแล้วเราไป เปลี่ยนชุด ถอดชุดนักเรียนตำรวจออก ทำนั้น เรื่องรถก็เหมือนเดิมก็ไปกับรุ่นพี่ไปก่อน คงคุณภาพการทำงานไว้แล้วก็พูฟตัวเองเรื่อยๆอย่า อย่าปล่อยชิลอย่าทำอะไรพลาดอีก ไม่ได้แปลว่าแบบหลุดนักเรียนตำรวจแล้วจะทำอะไรก็ได้นะอย่าคิดอย่างนั้น เข้าใจใช่ปะ
ครับ
อืมโอเคเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นยศให้ด้วยสองขั้น จะได้มีเงินบ้าง มีอะไรอยากจะบอกเขาคุณตำรวจรุ่นพี่ไหม
เอ่อ ขอขอบคุณที่ให้โอกาสครับ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ
อืม โอกาสอะมีค่านะ เวลาคนอื่นเขาให้อะก็อย่าทำพัง อย่าเอาโอกาสที่ได้ไปเสียแค่นี้ เรา พร้อมจะเรียนรู้พร้อมจะพัฒนาทุกคนให้โอกาสหมดแหละ ตามนั้น
ครับ
โอเคน่าจะไม่มีแล้วมั้งของตี
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยเหมือนกัน
ยินดีด้วยครับ
รับ รับนักเรียนตำรวจไหม
เย้ย
ก่อนจะก่อนจะไปผมขออย่างหนึ่งได้ปะ
อะไรอ่ะ
จุ๊บมั่ว
<laughs>
ฮะ
ขอจุ๊บมั่วหน่อย
อ๋อ
โอ้ยขอโทษ
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยหมวกกู
นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหมวกกู
อ่ะ
โอ๊ย
หยุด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 อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงปล่อยปล่อยปล่อยอย่าเพิ่งเล่น
ไม่ไม่ไม่เมาค้าง
อ่ะเพื่อจะให้เป็นการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะโจ
เอนเตอร์ค้าง
เลื่อนขั้นอย่างเป็นทางการปะ
ปิดพิธี
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลย
เออ จุ๊บมวยฟังดิขอ boxing ด้วย
หมายหมายถึงผมเลยครับ
เอาจะใครอ่ะมึงมึงมึงกูมั้งแหมนักเรียนตำรวจเนี่ย
ผม ผม ผมทำเสียง boxing ไม่เป็นครับ
นี่ทำเป็น
หนู หนูจุ๊บว่าเดินขอสองคันได้ปะ
จากใจเลย
ผมไม่เคยทำเลยอะผมไม่รู้ตัวอย่างด้วยอะ
ป้าป้าเดี๋ยวหนูหนูหนูขอทำแต่ป้าขึ้นหนูสองคันนะปะ
อะไรนะ
หนูทำแล้วป้าขึ้นให้หนูสองคันนะไหม
มึงเหี้ยเลยมึงสุดแล้วไอ้สัตว์
ยังไม่สุด
ทะลุอีกเหรอ
ทะลุไม่
หนู
ไม่
ยังไม่เอกเลย
โอ้ย
อยากเป็นเอก
ไอ้จุ๊บมึงมึงมึงส่งตัวอย่าง
อยากเป็นเอก
คำว่าจุ๊บหัว
แล้วถ้า
ชุบเป็นเอดเหรอ
ไม่เป็นเอกเป็นเอกมา
เอาเร็วๆตัวอย่างให้ตัวอย่างให้น้องมันก่อนดีเร็วๆไม่งั้นน้อง
ไม่แต่แต่ถ้าถ้าหนูทำป้าขึ้นหนูสองคันนะ
ลีลา
เออเออเออเร็วเร็วเร็ว
หิวเงินแน่ๆไอ้เหี้ย
จุ๊ม
เนี่ย
มันมันต้องแบบมันต้องแบบใกล้ไมค์แล้วมีเสียงหายใจด้วยใช่ไหมครับ
เอาไว้ใกล้ปากครับ
อุ้ยโถ่
อุ้ย
ถอยไปก่อนหนูถอยไปก่อนหนูถอยก่อนเออหนูถอยก่อน
หนูพยายามจะให้มันหาย
เอาก่อนจะคนอื่นจะพอใจอะคนในห้องให้ผ่านก็คือผ่านอ่ะ
จะ
นั่นแหละ
ว้าย
บวกมาแล้วปอย
เอาเอาไม้ใกล้ปากครับบูทเหมือนบูทไม้อ่ะ
อย่าอย่ามาเขียมทุกคนเขาทำหมดแล้วในห้องเนี้ย
เหรอไม่เลย
เย้ยใจกูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละ
ขำเลยก่อน
เฮ้ยเหี้ยเหนื่อยไอ้สัตว์
ผักเหรอไปอยู่อย่างนี้เลย
ไปปรับยศงานเปลี่ยนชุดด้วยสีไม่เป็นตำรวจแล้ว
ร้านผม
ครับครับครับ
ไอแนว
ใส่ไข่
เวรเลยไอ้โจ้ไอ้เหี้ยพาไปเปลี่ยนหัวที่สัตว์
เอก
โอ้โห
เหี้ยเลย
ลุงตัดผมใหม่นะครับเนี่ยทรงผมใหม่
ผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจเดี๋ยวจุ๊บเดี๋ยว
ว่าไงพี่
ก็เหมือนกูไม่เคยได้ยินคนคนหนึ่งทำนะ
ใครอ่ะ
ไอชอ
ต้องเรียกใครสักคนมาฟังแล้ว
ชอเข้ามาชอเข้ามา
นี่